โอ้กราบสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารัก กันทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมก็พอ Channel วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft Lucky Block อู้ เย่ Minecraft Lucky Block วันนี้เราจะมาเล่น หมดเอาชีวิตรอดใช่แล้วอะไรมันบินไปบินมาแถวนี้ แล้วมากด Lucky Block ไม่กดปุ๊บข้างล่างพับ อีกแล้ว ลืมเปิดเพลงนี่ว่ะ เกือบหาไม่เจอ อยากได้บล็อกต่อตัวไม่อยากตกแมปตาย มาอะไรวะเนี่ย What? เอาไว้ต่อก่อน ตอนนี้ไม่อยากตกตาย ต้องได้ไม้อย่างนี้สิ โอ้ เมื่อกี้อุตส่าห์อันนี้ตั้งนาน กว่าจะได้ไม้เนาะ เอ้า อีหยังวะ ปรากฏกันต่อ ของแต่ละอย่างที่ได้มาอย่างน้อยก็พอได้มาอยู่ เดี๋ยวนะ ต่อไปเรื่อยๆอะ เอาง่ายๆค่อยๆต่อไปดีกว่ามั้ง มาเพื่ออะไรวะเนี่ย เฮ้ยอ่ะไม่ตายอีก ทำไมมันรสชาติจัง อะไรก็ไม่รู้ โทษทีไปถึงดาวอังคารเลยมั้งเนี่ย หมดละ 3 นาทีครึ่ง โอ้โหรอบนี้โอ้ แต่ว่านะสำหรับคลิปนี้เราปิดไว้เพียงเท่านี้กันดีกว่า เริ่มต้นมานั้นก็ป่วนขนาดนี้แล้ว แล้ว EP ต่อไปจะป่วนขนาดไหน อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับ บาย